จะดูยังไงว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าครับ หรือจริงๆแล้วแค่คิดไปเอง
โอเค ใครที่คิดว่า เอ๊ะ ฉันเป็นซึมเศร้าหรือไม่เป็นหรือเปล่านะ มาดู criteria ในการวินิจฉัยภาวะซึมเศร้า ซึ่งเป็นทางจิตเวชกันนะครับ ถ้าหากว่าคุณมีอาการ ห้า ข้อจาก แปด ข้อต่อไปนี้ และเป็นต่อเนื่องเกิน สอง สัปดาห์ขึ้นไป คุณควรจะรีบปรึกษาจิตแพทย์นะครับ ว่าเราอาจจะเข้าข่ายภาวะซึมเศร้าได้ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือเรารู้สึกซึมเศร้าหดหู่ โหวงเหวงวังเวงวิเวกแวว รู้สึกว่าอยู่ๆก็รู้สึกเศร้าอยากร้องไห้ ข้อที่สอง รู้สึกหมดความสนใจ ไม่มีความอยากนู่นอยากนั่นอยากนี่ไม่อยากไปเที่ยวไปไหน ไม่ค่อยสนใจอะไร ข้อที่สามครับ น้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือน้ำหนักลดลง โดยหาสาเหตุอะไรไม่ได้ ความอ้วนขึ้นหรือลดลงก็เป็นสาเหตุหนึ่งเกิดขึ้นจากความซึมเศร้าด้วยด้วยเช่นเดียวกัน อันที่สี่ก็คือรู้สึกอยากนอนมากกว่าปกติ และอันที่ห้านะครับ รู้สึกว่าเหนื่อยเพลียไม่ค่อยมีแรง แม้ว่าเราจะนอนได้อย่างเต็มที่แล้วก็ตาม อันที่หกรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าหมดคุณค่า ไม่มีความสำคัญอะไรใด ๆ ในชีวิตกับใครอะไรใด ๆ เลย อันที่เจ็ดรู้สึกว่าสมาธิในการทำงานลดลง การทำงานของสมองไม่มีประสิทธิภาพเท่าเดิม อันที่แปดมีรู้สึกดิ่ง รู้สึกว่าอยากหมดชีวิตไปจากโลกนี้ ภาวะนี้มีอุบัติการณ์ที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ การใช้ชีวิตที่อยู่กับโลกแห่งความเจริญมากขึ้นนะครับ การใช้ชีวิตหักโหม สิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อความแปรปรวนของร่างกายที่นำไปสู่สภาวะซึมเศร้าได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ